ไหนชุดสวยอยู่ไหนลูกอู้ยชุดสวย สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่บ้านก็จะมาถักชุด เอ่อเป็นเป็นเสื้อท็อปนะคะ เป็นเสื้อท็อปของน้องลิซ่านะคะ เดี๋ยวจะถักให้นางใส่หน้าร้อนนี้นะคะ ตอนนี้ลิซ่านางเล่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นางไม่ยอมมาเลยค่ะ นางเล่นเล่นอยู่ตรงเก้าอี้ค่ะ ลิซ่ามาเอา stroopwafel เลยลิซ่าขนมไหมลูก หลอกล่อนางมานะไม่ยอมมานะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องลิซ่าไปตามพี่ลูกัสที่สนามเด็กเล่นนะคะ ไหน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 ลองดูดิ อันนี้มันก็จะเป็นคอนะคะ ตรงคอเนาะมันจะเป็นเสื้อแบบ เสื้อใส่โชว์เอวนิดนึง เป็นเสื้อท็อปโชว์เอวเล็กๆ น่ารักมัดคอข้างหลัง เดี๋ยวให้หนู เดี๋ยวถักให้ลิซ่าหลายๆตัวเลย มาตามหาพี่ลูกัสแต่พี่ลูกัสไม่อยู่ ไม่อยู่ไปไหนบอกว่ามาสนามเด็กเล่นอันนี้แต่มาสนามเด็กเล่นตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าไปไหนนะคะ
Eén van jullie is mijn moeder.
เลิกลิซ่าดีไหมคะเอาดูสิ มันมันสูงไป เอาเดี๋ยวแม่จับ เดี๋ยวแม่จับมือไว้ข้างหนึ่ง มันสูงไป เอาลงได้ไหม ลง ลงเลย ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว มาเดี๋ยวมามา ลง ไป ไปเล่นอันอื่น ไปเล่นอย่างอื่นเร็วๆ
สวัสดีครับ
ไปไหนมาครับ
Maar ik moet even naar mijn vriendje, want ik weet niet waar hij is.
ไปไหน มา Hij ging naar huis.
Zie, hij woont daar.
Lunch vergeten. Jij was je lunch vergeten.
เก่ง เอาอีกไหม อีกสักรอบไหม พอแล้วลิซ่าไม่ไปเล่นแล้วลูก มันสูงไปสำหรับหนูลูก พอแล้วค่ะ พอแล้วป้าปาไปเล่นชิงช้าปะป้าด เอ้า ยัง ป้าลิซ่า โอ้ไม่น่าเชื่อนางเดินขึ้นค่ะทุกคน
Ik heb Faustino. Ik heb meer. Ik Milano. Nee, met mijn tennissen. Die heb ik in de gang.
Nee, Gio, doe maar niet. Wij zijn vrij.
Man.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Surprise.
สวัสดีค่ะยัง <laughs> ค่ะ วันนี้ทำแฮมเบอร์เกอร์ให้ลูกัสกับพ่อดีนะคะ
Ik kan dat.
ส่วนแม่ก็
Ik wil zo.
ตำแตงแล้วก็ปีกไก่อบ ลิซ่าก็กินปีกไก่อบกับข้าวนะคะ
Mama, papa, deze is voor jou en deze is voor mij.
ลูกัส twee papa twee
Mama.
อืม Ik hoef niet. Maar kan je twee ook, Lucas?
Mhm.
<laughs> ลูกัสบอกว่าจะกินสองชิ้น โอ้เยอะนะ เดี๋ยวทำข้าวให้ลิซ่าก่อนค่ะ
De hamburgersaus tussen gedaan.
Huh?
Ja, hamburgersaus in.
Zep, zep, ja.
แซ่บ Een ham hamburger zelf gemaakt nog de vlees.
Ja, goed. Lekker.
ไก่ลูกไก่อ้าปากค่ะอ้าปากอ้าปากอืม <laughs> เช็ดมือ ใช้มือนี่แหละป้อนนางเพราะว่า มันเป็นไก่ย่างนะคะ มันใช้ช้อนไม่ได้ มาลูก เอากินน้ำก่อนทำนี้ให้มาม่าป้อนทำนี้ โอเค เก่งค่ะเก่ง อร่อยแล้วลูก อร่อย ฮะ แม่ทำแฮมเบอร์เกอร์อร่อยกว่าพ่อ มามามา zo lekker เฮล zo lekker พ่อทำแฮมเบอร์เกอร์ให้ลูกัสกินทีไรนะคะ ลูกัสจะบอกว่าชิ้นใหญ่ไม่อร่อยนะคะ ไม่รู้ว่าเอ่อทำแบบไหนเนาะ บางที อาจจะแฮมเบอร์เกอร์ที่พ่อทำนะคะ ชิ้นใหญ่เกินไปเนาะ ลูกัสก็ไม่ชอบ แต่แม่ทำทีไรแฮมเบอร์เกอร์นี่คือลูกัสชอบทุกครั้ง
Lisa. Lisa. Hé? Ligt te knabbelen.
Mama, is dit saus?
อากาศ
Cheddar, cheddarkaas.
Mama, heb je alles gebruikt?
Nee.
Ik wil...
Ga maar vier stuk,
Huh?
vier stuk gebruiken. ใช่ปะ
Heb je...
Heb je?
เอาเต็มปากอยู่ เอากินน้ำมาลูก เคี้ยวดีๆ เคี้ยวดีๆนะ เอา
Bijna op.
ตำแตงชอบ อันนี้เอาปีกเนี่ย มันจะเป็นหนังกรอบๆเนี่ย ลองกินดู <laughs> ต้องหัดกินนะลุงเนาะ ข้าวก็เต็มปากอยู่เคี้ยวข้าวด้วย <laughs> ไม่เอาข้าว จะกินแค่นั่นกินแต่กลับได้ป่ะเนี่ย บ่กินข้าวหรอดิลิซ่า น้ำก็กินเบิดมือพี่น้อง กินทั้งวัน กินนู่นกินนี่เนาะ เดี๋ยวก็กินนม เดี๋ยวก็กิน ชิ้นสุดท้ายแชร์คนละครึ่งกับพ่อ พ่อไอ้ดีได้กินสองชิ้นกับอีกครึ่งหนึ่งลูกาได้กินครึ่งเอ่อชิ้นหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่ง
Naar voren. Naar voren. Oh, toch wel.
นี่ลิซ่าไม่กินข้าวเลยลิซ่า
<laughs>
กินกินตะไคร้เดี๋ยว
Kip veel lekkerder.
กินไก่ปะค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเสื้อถักสุดเซ็กซี่ของลิซ่านะคะ เป็นเสื้อเสื้อท็อปนะคะ ข้างหน้านะคะ ข้างหลังก็จะผูกนะคะ โชว์หลังนะคะสำหรับหน้าร้อน ไหนชุดสวยอยู่ไหนลูกอุ้ยชุดสวย อย่าให้อย่าให้ดูข้างหลัง อย่าให้ดูข้างหลัง ว้าวเซ็กซี่ <laughs> มีใครสนใจชุดถักไหมคะ
Mag er doorheen, mama?
ค่ะและตอนนี้นะคะพ่อไอดี้ก็หาที่ปลูกบลูเบอร์รี่นะคะ คุณปู่จะเอาต้นบลูเบอร์รี่มาให้นะคะ ก็กำลังหาที่ปลูกต้นบลูเบอร์รี่เพิ่มนะคะ
Mama.
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากอะไรลูกัส
เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่
คลิปหน้า
คลิปหน้า
นะครับ
นะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ขอบคุณที่รับชมนะคะ